ทำไมคุณถึงออกจากอิสลามเลิกเป็นมุสลิม จากเพจกุรอานศึกษา แนววิพากษ์ ท่านที่ ยี่สิบสอง ดูคลิปหว่านล้อมของชากีไนท์โดยสำนักพิมพ์ชื่อดังจนหลงรับอิสลามไป เกือบออกไม่ทัน ผมเป็นหนึ่งในคนที่โดนแก๊งนี้หลอก ตอนจะออกโดนจองล้างจองผลาญหนักมาก อยากให้สัมภาษณ์บ้างด้วยเลย แอดมินถาม ตอนแรกคุณไปเจอพวกอัสซาบิกูนเจอที่ไหนอย่างไร ตอบ เจอใน YouTube ไปดูคลิปซากีไนท์แปลไทย ที่อ้างเรื่องวิทยาศาสตร์กับอิสลาม และพวกเนื้อหาโจมตีศาสนาอื่น ถ้าฟังแบบถอดสมองออกไม่ได้คิดตามตรรกะเหตุผลของคนมีสติปัญญา บอกตามตรงเลยว่ามีโอกาสหลงเชื่อได้ง่าย เหมือนผมตอนแรกตอนนั้นฟังแล้วก็เชื่อเลยติดต่อ ขอรับอิสลามกับพวกอัสซาบิกูน แอดมินถาม โดนหว่านล้อมแบบไหนอย่างไรบ้าง ตอบ ต้องยอมรับครับว่าพวกนี้ฝึกเรื่องการหว่านล้อมมาดีมากๆ เคยมีโอกาสได้ไปลองเรียนวิธีการหว่านล้อมให้คนที่ไม่ใช่อิสลาม มาเป็นอิสลาม มันสอนเป็น step เลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องทำอย่างไร ถ้าโดนตอบกลับแบบนี้ต้องตอบอย่างไร ซึ่งถ้าไม่ใช่คนที่มีสติและคิดเป็น โอกาสคล้อยตามสูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุยเรื่องพระเจ้า มันก็จะให้เราพิสูจน์ว่าพระเจ้าไม่มีจริง แล้วก็จะอ้างข้ออ้างสารพัดว่า คนไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ ทั้งๆที่ถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงแล้ว คนเสนอต้องเป็นฝ่ายที่ยกหลักฐานมา ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอก็ควรปัดตกข้อเสนอไป นี่คือหลักตรรกะเหตุผลทั่วไป แต่อิสลามจะมีวิธีพูดให้ตรรกะเหตุผลเราถูกบิดเบือนไปจากความจริง ให้เราคล้อยตามได้ มันมีหลายครั้งมากที่ผมคุยกับพวกนี้แล้วเถียงไม่ได้ แต่ถ้ากลับบ้านมาทบทวน มานั่งคิดดีๆแล้วผมพบว่า ตรรกะที่มันพยายามใส่เข้ามาในหัวเรามันเบี้ยว มันเพี้ยน ยอมรับว่าเทคนิคล่อลวงมันเก่ง แต่ถ้าคุณตั้งสติได้จะพบว่า พวกมันพยายามให้ความคิดเราถดถอย ทำให้เราโง่ขึ้นครับ ช่วงแรกที่รับอิสลามได้ศึกษาหรือปฏิบัติอะไรบ้าง ตอบเคร่งมากครับ เพราะพวกนั้นจะติดตามเราเป็นพิเศษ ละหมาดวันละห้าเวลา ไปมัสยิดวันศุกร์ ไว้เครา ไม่ใส่ขาสั้น ไม่ไปพบเจอกับเพื่อนต่างศาสนา กินอาหารฮาลาล และอื่นๆ การศึกษาอิสลามก็ดูคลิปของสำนักนั้น แต่มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งคือ ผมเข้าอิสลาม เพราะพวกนั้นเคลมว่าอัลกุรอานไม่มีเรื่องขัดแย้ง เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อก็มาลองพิสูจน์มาอ่านอัลกุรอาน แต่พอผมเข้าอิสลามพวกนั้นบอกว่าไม่ต้องอ่านอัลกุรอาน เพราะผมอ่านไม่รู้เรื่องหรอก ภาษามันเข้าใจยากมาก ต้องตีความสูง แอดมินถาม เคยไปร่วมกิจกรรมศาสนาของพวกอัสซาบีกูนมั่งไหม ตอบไม่เคยครับ ออกมาก่อนรู้สึกมันคือลัทธิมากกว่าศาสนา แต่เคยไปพบปะพูดคุยกับอิสลามคนอื่นในสำนักครับ แอดมินถาม ตอนเข้าอิสลาม ได้บอกคนใกล้ตัวไหม พวกเขามีปฏิกิริยายังไง ตอบ บอกแค่คนที่สนิท แต่ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปหมดครับ คำสอนของศาสนานี่เอาตรงๆนะ เหมือนห้ามสานสัมพันธ์กับคนต่างศาสนามาก ให้อยู่กับแต่คนอิสลามเท่านั้น ช่วงนั้นอึดอัดมาก ชาลิฟเน้นย้ำมากเรื่องนี้ สงสัยกลัวเราฉลาด กลัวเพื่อนทำให้หายโง่ แอดมินถาม ตอนที่เป็นมุสลิม คุณต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตยังไงบ้าง ตอบ ที่เปลี่ยนสุดก็จะเป็นคนชอบออกกำลังกายต้องห้ามออก เพราะสำนักเตือนว่าถ้าที่ที่เราไปออกกำลัง มีผู้หญิงแต่งสั้น ผู้ชายใส่ขาสั้น เราจะบาปไปด้วย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดคือห้ามออก จากเป็นคนมีกล้ามเนื้อสุขภาพแข็งแรง กลายเป็นคนไขมันเยอะป่วยง่าย แอดมินถาม แล้วสุดท้ายมาทิ้งอิสลาม ประเด็นอะไรที่ทำให้แน่ใจว่าอิสลามเป็นความเท็จ ตอบ หนึ่ง ผมเข้าอิสลามเพราะคลิปใน YouTube ที่มันอ้างความเป็นวิทยาศาสตร์ในอัลกุรอาน แต่พอไปเปิดอ่านเองตามที่มันอ้างมันไม่ได้เขียนไว้งั้นเลย มันตีความเองว่าเป็นงั้น ใครที่คล้อยตามอยู่ลองเปิดอัลกุรอานในเว็บตามที่มันอ้างจะรู้ว่ามันมโนไปเอง สอง ชีวิตแย่มาก เป็นโรคซึมเศร้า เพราะมันขู่แต่เรื่องตกนรก ถ้ามีความคิดที่ต่างจากมันก็ขู่ว่าโดนซาตานใส่ตอนเป่าหู ชอบทักมาตอนกลางคืน ขู่แต่เรื่องซาตานหรือใส่ตอนกับนรก วุ่นวายกับชีวิตผมมาก ตั้งแต่เป็นอิสลามไม่เคยมีวันไหนที่นอนหลับสนิทหรือมีความสุขเลย สาม ลักษณะนิสัยของมุสลิมที่ดีเช่น มูฮัมหมัดมีเมียเป็นเด็กหกขวบ สาปแช่งฆ่าคน ชากีไนท์ที่ถ้าแย้งอะไรไม่ได้ก็ด่าว่าโง่ ไม่ก็เดินหนี เป็นคนที่มีวุฒิทางอารมณ์ต่ำมากๆ หรือแม้แต่ชารีฟและสำนักก็เคยไลฟ์ต่อว่าผม แต่ไม่ได้บอกชื่อผม แต่ผมฟังแล้วก็รู้เลยว่ามันด่าผมอยู่ ตอนจะออกก็สาปแช่งผม ผมเลยรู้สึกว่านี่คือคนดีของอิสลามเหรอ ผมไม่อยากเป็นคนดีแบบนี้ สี่ หากลองคิดว่า อิสลามแต่งเรื่องมาเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนอาหรับทุกอย่าง จะ make sense อย่างมากเช่น ถ้าคุณอยากเข้าใจอัลกุรอาน แบบเชิงลึก คุณต้องเรียนภาษาอาหรับ คุณต้องหันหน้าไปที่ซาอุตอนละหมาด คุณต้องแต่งตัวเหมือนคนอาหรับ คุณต้องไปจูบหินที่เมกะ ที่ทำให้แต่ละปีมีเงินไหลเข้าประเทศปีละเป็นล้านล้านเหรียญ คุณต้องเกลียดยิวที่เป็นศัตรูของชาวอาหรับ ทุกอย่างที่อิสลามทำขึ้น เพราะอวยประเทศอาหรับทั้งนั้น ฮัลโหลถ้าจะอวยพรอาหรับขนาดนี้ทำไมไม่สร้างมาแค่นี้เลย ถ้าเอาเรื่องที่ง่ายๆที่คนปกติก็คิดได้ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าลึกกว่านั้นคือ พบได้ไปอ่านวิจัยที่น่าเชื่อถือจากมหาลัยชั้นนำของโลก เกี่ยวกับอิสลามเพิ่มเติมอีกเยอะ ที่สนับสนุนว่าอิสลามคือเรื่องแต่ง นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ออกจากอิสลาม ศาสนาจอมปลอมครับ แอดมินถาม หลังจากละทิ้งอิสลามแล้วจิตใจเปลี่ยนแปลงขนาดไหนได้บอกใครหรือเปล่า ตอบ จิตใจมีความสุขขึ้นอย่างมาก เหมือนถูกปลดปล่อย โรคซึมเศร้าหายไป นอนหลับสนิททุกคืน คนรอบตัวก็ชมว่าเราดูมีความสุขขึ้น หน้าตาดูสดชื่นขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม แอดมินถาม มีความเห็นยังไงกับรูปแบบการเผยแพร่อิสลามของกลุ่มอัสซาบิกูนี่ ตอบ คำพูดและการเผยแพร่ต่างๆ ของคนในกลุ่มนี้คือเอามาจากซากีไนท์ซะส่วนใหญ่ บางครั้งก็ลอกมาทั้งประโยคเลย หรือบางครั้งก็เอามาขยายความ ยกตัวอย่างใหม่แต่รูปแบบเดิม ถ้าไปดูคลิปชากีไนท์ที่ไม่ได้ถูกแปลไทยหลายๆคลิป จะรู้ว่ามีหลายคำถามที่เขาตอบไม่ได้ หรือตอบได้แต่เหตุผลฟังไม่ขึ้น และหลายครั้งแสดงท่าทีถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ต่ำ กลุ่มนี้จะเลือกแค่คลิปที่ชากีไนท์ได้เปรียบผู้ถามมาลง ส่วนคลิปที่ตอบไม่ได้เดินหนีด่าผู้ถาม หลายๆคลิปไม่เอามาลง มันก็คือการบิดเบือนรูปแบบหนึ่ง ที่ผู้เสพสื่อต้องใช้สติในการดูอย่างมากครับ แอดมินถาม คิดว่าอะไรที่ต่างกัน ที่ทำให้คุณออกจากอิสลามได้ แต่คนพวกนั้นออกไม่ได้ ตอบ หนึ่ง ผมโชคดีที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวหรือสังคมอิสลาม ทำให้สามารถออกได้เลย ทำให้สามารถออกได้เลย ไม่ได้กลัวอะไร เพื่อนผมที่เป็นอิสลาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำเป็นอิสลามเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัว ทั้งที่ใจจริงออกมาตั้งนาน แต่ผมไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นเลยออกมาง่าย สอง ถ้าเราฟังข้อมูลแค่ฝั่งอิสลาม สมองเราจะถูกบิดเบือนจนคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ไม่มีอะไรมาแย้งได้แน่นอน ผมคิดว่าอิสลามส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ คือไม่ฟังข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อตัวเอง ต่อให้ข้อมูลนั้นมันจะน่าเชื่อ จะมีเหตุผลมากแค่ไหนก็จะไม่ฟัง ซึ่งผมไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมฟังทุกข้อโต้แย้ง จากที่ฟังของต่างประเทศมาเยอะพบว่า ส่วนใหญ่อิสลามจะโต้กลับไม่ได้ ถ้าโต้กับผู้มีความรู้จริงๆ อิสลามจะเก่งกับแค่คนที่ไม่มีความรู้และดีเบตไม่เป็น นี่คือสาเหตุที่คุณแทบไม่เห็นกูรูอิสลามรับคำท้า การดีเบตกับคนที่มีความรู้เลย เพราะคนพวกนี้ฉลาดชักจูงยากหลอกยาก แอดมินถาม ตอนนี้ออกจากอิสลามเต็มตัวเลยไหม มีความเชื่ออะไรบ้าง ตอบ ออกเต็มตัวแล้วครับ ความเชื่อตอนนี้ไม่ได้ตัดสินว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริง เพราะยังไม่เจอพิสูจน์ที่ชัดเจน แต่ที่ยืนยันได้เลยคืออิสลามคือเรื่องแต่งแน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่าพระเจ้ามีจริง ก็ไม่ได้อยู่ในอิสลามแน่นอน เรื่องย้อนแย้งทั้งในเชิงตรรกะ และหลักวิทยาศาสตร์เยอะมาก เรียบเรียงโดยแอดมินมาเรียม จากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์